Gentle Vet นางสาวสวยใสกับคุณชายสะอาด ชุด U Prince บทนำ Hottest Faculty Ambassador หนุ่มฮอตคณะสัตวแพทย์ by ไอ ยู ซี เอ Student Council About คลิปแนะนำตัวสุดจี๊ดของทีสิทธิ์หนุ่มฮอตหน้าใสจากคณะสัตวแพทย์แห่ง International University of Central Asia ค่ะ ทันทีที่กดปุ่มเพลย์ภาพของนกแก้วมาคอสีฟ้าท้องเหลืองที่เกาะอยู่บนลำแขนของใครคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นเต็มจอ มันขยับหัวไปมาพลางส่งเสียงร้องโชว์ความเก๋าอย่างน่าเอ็นดู จนผู้ที่เป็นเจ้าของลำแขนนั้นอดไม่ได้ที่จะก้มลงจุ๊บหัวของมันอย่างอ่อนโยนเผยให้เห็นจมูกโด่งเรียวเล็กของเขาเป็นลำดับแรก ก่อนที่กล้องจะแพนจากนกแก้วมาคอไปยังใบหน้าขาวเนียนใสของเขาแบบซูมเต็มจอ ทีสิทธิ์ Faculty Ambassador สุดฮอตจากคณะสัตวแพทย์หันมายิ้มบางๆใส่กล้อง มันเป็นวินาทีที่เชื่อได้เลยว่ามีสาวๆจำนวนไม่น้อยหงายหลังตกเก้าอี้เพราะต้านทานความหล่อของหนุ่มคนนี้ไม่ไหว ฮ่องฮ่องฮ่องเสียงที่ดังแทรกขึ้นมาบอกให้รู้ว่าในคลิปไม่ได้มีแค่เขากับนกแก้วมาคอแน่ๆ กล้องซูมเอาจนเห็นว่าทีสิทธิ์นั่งอยู่ในสวนดอกไม้ของ International University of Central Asia หรือที่เรียกย่อๆกันว่า ไอ ยู ซี เอ สุนัขอีกห้าตัวที่นั่งล้อมรอบเขาอยู่นั้นดูอยากมีส่วนร่วมเหลือเกิน ส่วนอีกคนที่นั่งยิ้มเขินจนตาปิดอยู่ข้างๆกันคือสาวหมวยซึ่งรับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆชาว ไอ ยู ซี เอ ทุกคน อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าปีนี้มหาวิทยาลัยของเราครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีพอดี ดังนั้นจึงมีการจัดกิจกรรมพิเศษพิเศษขึ้น นั่นก็คือการโหวต Faculty Ambassador ของแต่ละคณะนั่นเอง และตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับ Ambassador ของคณะสัตวแพทย์แล้วค่ะ อีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ สาวๆ จะได้รู้จักกับฮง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 สาวเจ้ายังพูดไม่ทันจบ สุนัขทั้งห้าตัวก็พร้อมใจกันเห่าก่อนจะวิ่งไล่บอลลูกเล็กๆ ที่เจ้านายของมันโยนออกไป อย่างไม่มีตัวไหนยอมน้อยหน้า ทีสิทธิ์มองพวกมันอย่างชื่นชม ไม่ได้สนใจว่าสาวหมวยที่นั่งอยู่ข้างๆจะทำหน้าเหวอขนาดไหน ที่เขาไม่สนใจเธอเลยสักนิด อันที่จริงเขาก็ไม่ได้อยากจะถ่ายทำคลิปนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การออกสื่อนี่มันน่ารำคาญจะตายไป เออ อยากให้น้องทีช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ วิ่งเร็วหน่อยคุณรอน น้องทีหรือทีสิทธิ์ตะโกนบอกสุนัขของเขา ก่อนหันไปมองคู่สนทนา และเอ่ยแนะนำตัวเพียงสั้นๆ ธีรดลศิรสุวรรณ เรียนสัตวแพทย์ปีสองครับ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ ที่ได้รับการโหวตให้เป็น Faculty Ambassador ของคณะสัตวแพทย์ งงๆนิดหน่อยครับ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้นะครับ คุณเรโก้ สู้เขา เขาตอบแบบผ่านๆ แล้วก็หันไปสนใจสุนัขของตัวเองต่อ เอ็มซีสาวหน้าเหวอไปอีกรอบ ก่อนจะพยายามเรียกร้องความสนใจจากเขาด้วยคำถามถัดไป ได้ยินมาว่าที่บ้านของน้องทีเลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิดมาก ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง เยอะครับ คุณนกแก้ว คุณเต่า คุณกิ้งก่า คุณหมา คุณแมว คุณหนูตะเภา นี่ก็กำลังคิดๆอยู่ว่าจะซื้อคุณแรคคูนมาเลี้ยงไว้สักตัว พอได้พูดถึงสัตว์เลี้ยงของตัวเอง สีหน้าของทีสิทธิ์ก็ดูมีความสุขขึ้นมาทันตา ทำเอาคนถามยิ้มร่า ที่ตัวเองเรียกร้องความสนใจจากชายหนุ่มได้สำเร็จ โอ้โห เยอะแยะขนาดนี้ดูแลไหวเหรอคะ?
Sample complete. Ready to continue?